เรียนท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวอารีคำไกร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโนนสูง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปราจีนบุรีเขตสองค่ะ โดยโรงเรียนบ้านโนนสูง เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนให้จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม มีนักเรียนในความรับผิดชอบทั้งหมด สิบห้า คนค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ จากการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงสามสัปดาห์แรก ดิฉันสังเกตเห็นว่าเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม เมื่อตรวจสุขภาพแล้ว พบว่าเด็กมีน้ำหนักเกินเกณฑ์และน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์มาตรฐานอยู่หลายคนค่ะซึ่งมาจากพฤติกรรมการรับประทานอาหาร เช่น ของมัน ของทอด ทำให้เด็กๆมีน้ำหนักเกินเกณฑ์ ส่วนเด็กที่มีน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์นั้น พบว่าเด็กไม่ชอบรับประทานอาหาร เลือกรับประทานอาหารแต่ที่ตนเองชอบ และไม่เปิดรับอาหารใหม่ๆค่ะ ส่วนสุขภาพปัญหาปากและฟันนะคะ ก็จะพบว่ามีปัญหาฟันผุ ฟันดำ ฟันหลอ จากการสอบถามเด็กๆถึงปัญหาฟันผุของเด็กๆ ได้รับคำตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หนูชอบทานลูกอม และสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือการไม่ชอบแปรงฟันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ดิฉันก็ได้สังเกตการรับประทานอาหารและรับประทานขนมของเด็กๆนะคะ เวลาเด็กๆนำขนมจากบ้านมารับประทานที่โรงเรียนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นขนมกรุบกรอบ เป็นลูกอม ลูกกวาด เยลลี่ แล้วก็หมากฝรั่งค่ะ ส่วนใหญ่ที่เด็กๆซื้อมารับประทาน มักจะได้รับอิทธิพลมาจากการดูสื่อทางโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ซึ่งสื่อเนี่ยก็จะมีการโฆษณาและก็มีการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับขนมหน้าตาแปลกๆ ขนมรสชาติแปลกๆ ขนมสีสันน่ากินแล้วก็ไม่น่ากินปะปนกันไปค่ะ ทำให้เด็กๆอยากรู้แล้วก็อยากลองรับประทานกัน ถึงขนาดที่ให้ผู้ปกครองสั่งให้ทางออนไลน์ แล้วก็ตอนเช้าก่อนมาโรงเรียนก็ให้ผู้ปกครองพาไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อก่อนค่ะ ดิฉันจึงได้แนวคิดและแรงบันดาลใจเลยร่วมกันจัดทำ พี แอล ซี กับเพื่อนครูร่วมสายชั้น เพื่อปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเด็กนักเรียน และดิฉันได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยศึกษาจากหลักสูตรปฐมวัยของสถานศึกษา ออกแบบและผลิตสื่อการสอน แผ่นชาร์ตเพลง คำคล้องจอง ป้ายนิเทศที่สอดคล้องกับเนื้อหาที่สอน รวมทั้งกระบวนการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ โดยเด็กทุกคนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ โดยดิฉันได้ใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สื่อ เพลง และคำคล้องจองในการเก็บเด็ก เพื่อให้เด็กสงบและสนใจในการเรียนมากขึ้น ใช้บัตรภาพอาหารต่างๆ ป้ายนิเทศอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ป้ายนิเทศอาหารหลักห้าหมู่ สื่อร้านขายอาหาร สื่อการแยกประเภทอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ รวมถึงการใช้สื่ออาหารจากของจริงและก็ของจำลองค่ะ มีแผ่นชาร์ตเนื้อเพลงและก็คำคล้องจองที่ตรงกับเนื้อหาที่สอน ซึ่งมีขนาดตัวหนังสือที่ใหญ่ มีภาพประกอบ เพื่อบูรณาการการเรียนการสอน และดึงดูดการสนใจของเด็กมากขึ้นค่ะ รวมถึงสื่อมีรูปร่างที่ชัดเจน เชื่อมโยงกับสิ่งที่พบเห็นในชีวิตประจำวันของเด็ก ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ และก็ยังส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็ก ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม เด็กและครูได้ทบทวนประสบการณ์เดิมจากที่เรียนมาแล้วในวันที่หนึ่ง เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ จากป้ายนิเทศ รวมถึงทบทวนคำคล้องจองอาหารของเราที่คุณครูได้สอนไปแล้วค่ะ ในขั้นตอนดิฉันได้นำป้ายนิเทศ อาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ มาให้เด็กๆดู และเด็กๆสามารถพูดคุย สนทนา สังเกต ตอบคำถาม รวมถึงยกตัวอย่างอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ บอกผลดี ผลเสียของอาหารแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้องค่ะ ครูนำสื่อร้านขายอาหารมาให้เด็กๆ ได้เลือกอาหารที่ตนเองชอบมาคนละหนึ่งชิ้นค่ะ โดยเรียงลำดับทีละคน และเด็กๆ เมื่อออกมาหยิบ คุณครูก็จะให้เด็กๆ บอกชื่ออาหารที่เด็กๆหยิบมาด้วยค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมบอร์ดแยกประเภทอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์จากบัตรภาพอาหารชนิดต่างๆค่ะ โดยขั้นตอนแรกคุณครูก็ได้สาธิตวิธีการทำกิจกรรมให้ดูก่อนนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆมาหยิบภาพอาหารจากกล่องปริศนาคนละหนึ่งภาพ เมื่อหยิบแล้วก็ให้เด็กๆบอกชื่ออาหารที่ตนหยิบได้ ก่อนที่จะไปติดในแผ่นป้ายฟิวเจอร์บอร์ดที่คุณครูแยกไว้สองฝั่งค่ะ ซึ่งจะมีฝั่งทางด้านอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ฝั่งอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ ซึ่งเมื่อทำกิจกรรมครบทุกคนแล้ว คุณครูก็ให้เด็กๆได้ตรวจสอบสังเกตว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยติดแยกประเภทอาหารได้อย่างถูกต้องแล้วหรือไม่นะคะ ซึ่งเด็กๆทุกคนสามารถแยกประเภทอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็อาหารที่ไม่มีประโยชน์ได้อย่างถูกต้องค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมภาพปริศนาค่ะ โดยคุณครูจะให้เด็กๆเลือกภาพจากบัตรภาพที่คุณครูเตรียมมา แล้วคุณครูก็ตั้งคำถามว่าภาพนี้คือภาพอะไร แล้วก็ให้เด็กๆร่วมกันอธิบายภาพที่เห็นค่ะ ซึ่งจะมีภาพดังนี้ค่ะ จะเป็นภาพผู้ชายตัวอ้วนแล้วด้านในท้องก็จะเห็นเป็นอาหารต่างๆ เช่น อาหารฟาสต์ฟู้ด มีแฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย ขนมกรุบกรอบต่างๆ ซึ่งเด็กๆก็สามารถตอบได้ว่าอาหารที่ผู้ชายคนนี้รับประทานเข้าไปเนี่ยมันทำให้อ้วนนะคะ คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ ส่วนภาพผู้หญิงที่ฟันผุเด็กๆก็สามารถบอกได้ว่าทำไมเขาถึงฟันผุก็คือเขาอาจจะไม่แปรงฟัน เขาอาจจะทานขนมลูกอมลูกกวาด หลากสีต่างๆ ซึ่งทำให้เขาฟันผุนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นภาพอาหารที่มีหน้าตาเหมือนปีศาจ เด็กๆก็จะได้รู้ว่าอาหารเหล่านี้มีความน่ากลัว รับประทานเข้าไปแล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะก็จะเป็นภาพผู้ชายที่ถือตะกร้าผัก แล้วก็มีร่างกายแข็งแรงค่ะ ซึ่งคุณครูก็ให้เด็กๆทำท่าทางตามภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ชายถือผักแล้วก็ทำท่าเบ่งกล้ามค่ะ ดูแล้วร่างกายแข็งแรง และเด็กๆสามารถอธิบายได้ว่าภาพแต่ละภาพนั้นน่ะดีหรือไม่ดีแล้วอยากจะเป็นแบบภาพไหนค่ะ กิจกรรมต่อไปคุณครูก็ให้เด็กๆจับกลุ่มกันนะคะ แล้วคุณครูก็เริ่มอธิบายกิจกรรมค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการเลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ใส่ตะกร้าของตนเอง โดยครูจะเตรียมอาหารที่ทั้งมีประโยชน์ แล้วก็ไม่มีประโยชน์รวมๆกันเลย ทั้งเป็นอาหารของจริง แล้วก็อาหารจำลองค่ะ จากนั้นก็ให้เด็กๆทีละกลุ่มเดินออกมาหยิบอาหารที่มีประโยชน์ไปใส่ที่ตะกร้ากลุ่มของตนเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นสรุปค่ะ เด็กๆและครูก็ร่วมกันสรุปเกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ของเด็กแต่ละกลุ่ม ว่ามีอะไรบ้าง เลือกถูกต้องหรือไม่ โดยให้เด็กๆแต่ละกลุ่มเนี่ยออกมารายงานให้คุณครูและเพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนค่ะ พร้อมทั้งร่วมกันสรุปความรู้เกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่มีประโยชน์อีกครั้งค่ะ สุดท้ายคุณครูได้นำแผ่นชาร์ตเพลง ผักผลไม้ มาให้เด็กๆอ่านตามคุณครูทีละหนึ่งวรรคค่ะ จากนั้นคุณครูร้องให้ฟังหนึ่งรอบ และเด็กๆก็ร้องไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะ ครูได้ประเมินเด็กระหว่างที่เด็กทำกิจกรรม จากการสังเกตพฤติกรรม และบันทึกผลการประเมิน ท้ายแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ นอกเหนือจากคลิปวิดีโอการสอนที่ท่านคณะกรรมการได้รับชมไปนั้นนะคะ คุณครูผู้สอนก็ให้เด็กๆทำกิจกรรมเดี่ยวค่ะ โดยให้เด็กๆทำใบงาน โยงเส้น จับคู่ภาพ ผลของการรับประทานอาหารแต่ละชนิดให้สัมพันธ์กันค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วมีการแสดงผลงานและนำเสนอผลงานให้คุณครูและเพื่อนฟัง เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมาค่ะ และในการสอนวันอื่นๆ เรื่องอาหารดีมีประโยชน์นั้น คุณครูได้พาเด็กๆ เดินสำรวจแหล่งผลิตอาหารในโรงเรียนค่ะ แล้วก็พาเด็กๆ เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านโนนสูง ซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารหลายๆชนิดเลย ซึ่งในศูนย์ของเราก็จะมีฐานการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับอาหาร ก็คือ หนึ่ง ฐานคนปลูกผัก สอง ฐานคนเลี้ยงปลา สาม ฐานคนลักเห็ด สี่ ฐานคนเลี้ยงไก่ค่ะ อีกทั้งยังได้นำไข่มาประกอบอาหารง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำรับประทานกับผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะ ก็คือกิจกรรมไข่เจียวแสนอร่อยค่ะ ในกิจกรรมนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ประโยชน์ของไข่ เด็กจะได้สังเกตลักษณะของไข่ สี ผิว ขนาด ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า รวมถึงขั้นตอนการทำไข่เจียว โดยเด็กสามารถใช้ประสบการณ์เดิมที่เด็กๆเคยได้รับมานะคะ มาใช้นะคะ เด็กได้ลงมือปรุงแล้วก็ทอดไข่เจียวของตนเองค่ะ ทำให้เด็กๆได้รับความรู้แล้วก็ความสนุกสนานควบคู่กันไปค่ะ ส่งผลให้เด็กเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็สามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันนางสาวอารีคำไกร ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโนนสูง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลามาประเมินคลิปวิดีโอการสอนของดิฉันในครั้งนี้ค่ะ และดิฉันหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ก่อนการประเมินการสอนของดิฉันต่อไป ขอบคุณค่ะ